วันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวเก้า ของพ่อจวง บางคนไม่รู้หรอกว่าพ่อจวงเขียนตัวเก้าไว้ตั้งแต่ปี18เขียนกับพ่อนี่แหละ
ครับ
นะเขียนไว้ นี่พอเขียนเสร็จปั๊บมันก็จะพูดง่ายว่ามันก็จะมีที่มาที่ไป พ่อจวงแกก็เลิกเขียนนะพ่อจวงแกก็เลิกเขียน นะพ่อจวงแกก็เลิกเขียน เพราะว่าบางคนลูกศิษย์เนี่ย นะลูกศิษย์ พวกรู้มากหรือไม่รู้มากอันนี้พ่อไม่รู้ นะ เที่ยว พูดง่ายว่ากระแสกระแสเข้าไปเรื่อยนะแต่รู้ไม่จริง พอไม่รู้ไม่จริง ก็เป็นแบบนี้ พอเจอจริงๆเข้า ก็ไม่กล้าออกมานะ หนุมานตัวเก้าของพ่อจวงนี่ คือหนุมานตัวเก้าของพ่อจวง นะ นี่คือหนุมานตัวเก้าพ่อจวง เขียนไว้แต่ปี18เขียนจบไหมเขียนไม่จบ เขียนไม่จบเพราะเกิดมีอุบัติเหตุซะก่อน นะอันนี้ นะเนี่ยตัวเนี้ย พ่อเป็นคนชี้ว่าตรงไหนตรงไหนทำอะไรไว้ข้างใน นะ ถ้าไม่งั้น โม้ไม่ได้ ถ้าตัวเองไม่ทำแล้วโม้ไม่ออกไม่รู้จะโม้ไงใช่ไหมพ่อก็เลย <coughs> ได้ขึ้นมานี่ชัดๆเลยเนี่ยตัวเก้าพ่อจวง หนุมานขี่เมฆ หนุมานขี่เมฆนี่ ไม่ธรรมดานะอันนี้เป็นผ้านี่คือผ้าทำศพผ้าห่อศพ นะที่เข้ามาในผ้าห่อศพเนี่ยเขียนแล้วไม่จบ เขียนรู้จักจบอ่ะจบไม่ได้ พอจบไม่ได้พ่อก็ทำไม่ได้ ก็เก็บมาตั้งแต่นั้นเลย พอ
ปี18ใช่ไหมครับ
ใช่เก็บมาเลย เก็บมาจนทุกวันนี้จนพ่อเนี่ยตั้งแต่ปี18คิดดูปี18ปีนี้ปี2567กี่สิบปี เก็บมาเรื่อยเลยแล้วก็ไม่เคยแล้วพ่อจวงแกทำนะแกไม่เคยบอกใคร มีแต่พ่อเท่านั้นที่รู้ เพราะแกจะไม่ให้ใครรู้เลยว่าแกทำอะไรไว้ที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่แกไม่บอกเลย วันนั้นน่ะพ่อกลับมาจากธุระตอนนั้นยังไม่ได้เป็นทหาร ตอนนั้นยังไม่รับราชการทหารพ่อก็ไปเที่ยวมากลับบ้านมา รู้สึกว่าจะเย็นละไม่มีใครมีพ่อกับปู่จวงสองคนอยู่ที่บ้านพ่อแกก็ได้ยังไงไม่รู้ แกก็หยิบผ้านี้ขึ้นมา เฮ้ยนะผ้าตัวเมื่อกี้นี้ที่ดูตัวแรกเมื่อกี้หยิบขึ้นมา
ครับ
พอหยิบขึ้นมาเสร็จปั๊บแกก็ให้พ่อเนี่ยมาช่วยวาดช่วยเขียนช่วยทำ นะช่วยเขียนช่วยทำตัวนี้เห็นไหม เนี่ยดูสิ ขี้เหร่ก็หน้าตาดีเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยนี่คือพ่อจวงทำ แล้วผมมาแล้วพ่อเนี่ยทุกวันนี้ยกเครดิตให้อาจารย์โอม ยกเครดิตให้อาจารย์โอมบ้าน Arjanohm Bangkhunthian สักได้เลยเป็นหนุมานตัวเก้าของพ่อจวง ทีนี้เขาบอกว่าอาจารย์โอมไหวไหม สักไหวไหมอาจารย์บอกว่าไหวไหวก็เอา นะถ้าไหวก็เอา ถ้าไม่ไหวก็หยุด นะ เขียนขึ้นมานะครับอันนี้อาจารย์โอมเขียนเมื่อมาใหม่เพื่อให้สวย เพื่อให้สวยงาม บางคนบอกว่าไม่มี ของพ่อจวงไม่มี ก็ พิจารณาเอา นะครับพิจารณาเอานี่ของพ่อจวงมีหนุมานขี่เมฆ ตัวนี้มีที่มาที่ไป มีที่มาที่ไป พูดไม่ได้ นะพวกเราอาจารย์โอม
เขีย
พ่อพูดไม่ได้
นปี18ใช่ไหมครับพ่อ
ปี18 2518
พ่อเขียนกับปู่สองคน
ใช่ตอนนั้นพ่อเรียนหนังสืออยู่ที่ โรงเรียนสุวรรณสลิด
ครับ
พ่อเรียนอยู่ชั้นมศ3ก็นับเป็นมศ
ครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เป็นม ตอนนั้นอยู่มศ3ปี
ครับ
18พ่อทโมนเลยพูดง่ายๆว่า จิโกะเอางี้ดีกว่านะจิโกะดีกว่านะ
ครับ ครับ
ก็เลยพ่อก็เลยว่าเหมือนกับว่าให้พ่อเนี่ยลองทำดูว่าเองจะทำได้ไหมอะไรได้ไหม พ่อก็เขียนได้
อืม
พ่อก็เขียนได้พ่อก็ทำได้ แต่ไม่รู้เหตุผลคนใด
ครับ
ปู่เองอ่ะปู่จวงอ่ะหยุดเขียน พอหยุดเขียนเสร็จปั๊บ พ่อก็ไม่กล้าถาม ว่าทำไมไม่ทำต่อเพราะว่ามันไม่จบทำไมไม่ทำต่อ พ่อแกก็เลยบอกว่าเอ้ยพ่อแกเลยไม่พูดอะไรว่าทำไมถึงไม่ทำต่อ พอไม่ทำต่อเสร็จปั๊บพ่อก็ทำต่อไม่ได้พ่อไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงต่อ เข้าใจไหมลูกแกจะเขียนอะไรไงเนี่ยเขียนไม่ได้ละเพราะแกไม่ทำต่อไงแล้วแกไม่บอก แกจะบอกพ่อเลยว่าตัวนี้นะตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้นะ
อืม
ตัวนี้
ได้เท่าที่บอก
ได้เท่าที่บอก จำไว้นะลูกนะได้เท่าที่บอก แต่พอพ่อมาให้อาจารย์โอมดู อาจารย์โอมหายสงสัยเลย ที่ปู่อ่ะก่อนจะสิ้นน่ะ ปู่เขากระซิบที่หูพ่อว่า 3-4 คำแต่พ่อฟังไม่ออกว่าปู่ให้อะไร จนอาจารย์โอมมารู้พ่อ สงสัยปู่ก็ให้ตัวนี้ พูดไม่ได้นะลูกนะพูดในที่นี้ไม่ได้ นะพูดไม่ได้พวกหนูจะรู้เองนะอันนี้พ่อพูดไม่ได้
มันก็ตรงกับคำที่พ่อได้ยินตอนปู่
ใช่ตรงกับคำที่พ่อได้ยินที่ปู่เขากระซิบข้างหู พออาจารย์โอมพูดอย่างนี้ปุ๊บพ่อนึกขึ้นได้แล้วเฮ้ย พ่อแกพูดกับเรานี่อย่างนี้นี่ว่าพ่อเราเห็นแกอาบอาบอาบสี่ครั้ง แต่ฟังไม่ได้ฟังไม่ออกไม่รู้ว่าท่านพูดอะไร จนอาจารย์โอมาเห็นพ่อ เนี่ยสงสัยปู่ก็ให้ไว้เนี่ย พ่อยังไม่รู้เลย พ่อยังไม่รู้เนี่ยสงสัยปู่ก็ให้ไว้เนี่ย แต่เป็นโชคดี ที่ปู่ท่านสิ้นแต่ท่านทิ้งตัวนี้ไว้ให้ ฉันทิ้งตัวนี้ไว้ให้อาจารย์โอมให้อาจารย์โอมสานต่ออาจารย์โอม Bangkhunthian สร้างสานต่อ
ตัว ที่บอกก็หัวใจตัวเก้านั่นแหละ
ใช่หัวใจตัวที่ 9 แต่บอกไม่ได้คืออะไร
แต่บอกไม่ได้ว่ามีอะไรบ้าง ใช่
แต่บอกไม่ได้
บอกคนอื่นไม่ได้แต่พ่อรู้
บอกคนอื่นไม่ได้ บอกคนอื่นไม่ได้ แต่พวกเองถ้ามาสักนะพวกเราเนี่ยถ้ามาสักได้ครบ ได้ครบเลย อาจารย์โอมก็ให้ครบเลย นะเพราะนั้นพวกเราเมื่อได้ตัวเก้าของปู่จวงไปแล้ว นะพูดได้เลย มีที่มาที่ไป ตัวอย่างก็มีให้เห็น ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วสงสัย ขออนุญาตพูดหยาบๆกูลูกพ่อจวง และกูก็อยู่ในเหตุการณ์นั้น ใครจะมาเถียงกูไม่ได้ขออนุญาตพูดหยาบๆ
เขียนเองกับมืออะ
เขียนกับมือ เขียนกับมือเข้าใจไหมทุกอย่างก็จบอ่ะพอพ่อแกปู่เขาเนี่ย เขาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าแกจะอะไรเราก็ไม่รู้แกก็หยุดเขียนเลยบอกเปียกพ่อไม่เขียนละอ้าวถ้าพ่อไม่เขียนแล้วผมหมดแค่นี้ใช่ไหม พ่อก็บอกกูไม่เขียนละพ่อบอกพ่อไม่เขียนแล้วลูกแกไม่ได้พูดกูนะพ่อไม่เขียนแล้วลูก ทีนี้พอพ่อไม่เขียนพ่อก็เขียนต่อไม่ได้ ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ ต่อไปคืออะไรวะ ไม่รู้เลย อาจารย์โอมเขาก็เลยมาแกะ ถามพ่อ ว่าพ่อตรงนี้นี่ไหนพ่อก็บอกได้เลย แล้วยกเครดิตตัวนี้ให้อาจารย์โอมสัก
รู้แหละแต่ไม่กล้าเขียน
ใช่
<laughs>
ฮะพ่อก็เลยยกตัวนี้ให้เครดิตให้อาจารย์โอมไป ทำดีนะทำดีเหมือนกับที่คอนเซ็ปต์ของอาจารย์ว่าลูกพ่อไม่ง้อใคร
เนี่ย
เข้าใจไหมลูกพ่อไม่ง้อใคร
แล้วทำไมปู่แกเขียนไว้ถึงขี่เมฆครับพ่อ
อาจารย์โอม Bangkhunthian จะให้พูดไหม
เอาอ้อมๆพอ
เขาจะให้อีกคนหนึ่ง
เออ
เขาจะให้อีกคนหนึ่งเอาไว้เป็นตัวของตัวเอง โดยที่ไม่ต้อง ไปเอาตัวอะไรละเอาตัวนี้ แต่ด้วยเหตุผลคนใด อันนี้ไม่พูดนะลูกนะไม่พูด
อ่ะ
ด้วยเหตุผลคนใด
<coughs> อธิบายกัน
พ่อไม่พูด
อธิบายหนุมานเนี่ยเหรอ
นะ
หาวเป็นอะไร
หนุมาน เห็นไหมหนุมานหาวมา เป็นสุริยะ
อืม
เห็นไหมสามจุดเห็นไหม
ครับ
เห็นไหมอาจารย์โอม
ครับ
สามจุด สุริยะ แล้วหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน
อืม
ตัวในเห็นไหมลูกตัวในคือพระจันทร์ ตัวนอกคือพระอาทิตย์ เข้าใจไหมนี่ พูดกันเลยให้รู้เรื่องไปเลยตัวในคือพระจันทร์ ตัวนอกคือพระอาทิตย์สุริยันจันทรา
อืม
น่ะไปซะนั่นเลย สุริยันจันทราถามว่า ขอพูดยิ่งนี่ยาวๆพวกมึงรู้กันบ้างไหม ใคร รักพ่อจวง พ่อขอสนับสนุนพ่ออวยพรให้เขาไปดีและได้ดี ถ้าใครไม่ศรัทธาพ่อจวงศรัทธาเปล่าๆศรัทธาแบบขอไปทีพ่อก็ไม่แช่งเขา ก็ปล่อยเขาไปคือเขาศรัทธาก็คือศรัทธาเขาไม่ศรัทธาก็ปล่อยเขาไปลูก เราอย่าไปเฮ้ยมึงไม่ศรัทธาพ่อไม่เอาเข้าใจไหมลูกปล่อยเขาเขาศรัทธาพ่อจวงเขาก็รู้ถ้าเขาศรัทธาพ่อจวงแล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็จะรู้ถ้าใครไม่ศรัทธาพ่อจวงเอาไปเลอะเทอะ ก็จะรู้เอง นะก็จะรู้เอง เพราะฉะนั้นพ่อถึงบอกว่า ตัวนี้มีที่มาที่ไป อ้าว